ดีเต็มที่เลย
โอเคค่ะ โหรู้แล้วที่เขาบอกว่าลึกๆอ่ะมันมันคือข้างข้างบนนี้เองค่ะ นี่อ่ะ โอเคหนึ่งสองสามฮึบ
เต็มที่อืม
อีกฮึบหนึ่งนะฮึบอ่ะโอเคค่ะ อ๋อความหมายที่ว่าลึกอ่ะคงหมายถึงไอ้แง่งที่มันเหลือมันลึก
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ใช่ไหมคะ
ออกแล้วจ้ะใช่
ออกแล้วเหรอคะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
นี่ไง แง่งเบ้อเร่อเลย ไอ้ที่ว่าลึกอ่ะไม่ใช่เขาเป็นอย่างนั้นเออ